มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้อง
ครับผมชื่อเด็กชายปารมี นินตะโคตรชื่อเล่นชื่อน้องดีจีอยู่ป หนึ่งครับ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวิภาดาพองจิต ชื่อเล่นชื่อน้องต้นอ้อ อยู่ชั้นป หนึ่ง ค่ะ เราสองคนจะมาสืบเสาะหาความรู้เรื่อง น้ำจอมพลัง อ้ออ้อวันนี้โรงเรียนหยุด วันนี้เงียบดีเนาะได้ยินแต่เสียงนก ใช่ใช่ใช่แล้ววันนี้คุณครูจะให้ทำงานช่วยครูอะไรนะ ได้ยินมาว่าครู ครูจะให้ รดน้ำต้นไม้หรือปลูกต้นไม้อะไรนี่แหละ
สวัสดีกันก่อน อ้าวสวัสดีจ้าเด็กๆ มาพอดีเลยที่คุณครูบอกไว้เนาะให้มาช่วยงานคุณครูวันเนี้ยคุณครู จะรดน้ำต้นไม้คุณครูเพิ่งปลูกไปเสร็จละเดี๋ยวรอขอแรงพวกเธอช่วยกันรดน้ำต้นไม้ให้คุณครูหน่อยนะลูก ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เออช่วยช่วยนะคะรดไปถึงตรงโน้นเลยนะรดไปถึงตรงโน้นเลยโน่นด้วย มีเยอะเลยคุณครูไป มารดเดี๋ยวให้พวกเราช่วยรดต้นไม้กันก่อนนะคะ โอเคค่ะ
น้ำนี้เย็นจังเลยนะ ใช่ งั้นถ้าเรารดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วเราไปเล่นน้ำกัน จริงๆแล้วคุณครูจะดุเราไหมอ่ะ ไม่รู้สิ แต่เราชอบนะ มันเย็นดี อืม แต่เสื้อเรามันติดหน้าอก มันกัดทั้งตัวเราเลยนี่ เหมือนกันเลย งั้นเราไปเปลี่ยนเสื้อกันเถอะ โอเค จีจี พอกันเถอะ เย็นแล้ว โอเค งั้นเราไปเปลี่ยนชุดกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราไปปิดน้ำกันก่อนได้ เสื้อ เราติดตัวหมดแล้วมันไม่เหมือนตอนเสื้อแห้งเลย ใช่ใช่ใช่งั้นถ้า งั้นถ้าเจอคุณครูงั้นเดี๋ยวเราไปถามคุณครูกันไหมโอเคได้เลย เดี๋ยวกันเถอะเออ ถอดยาก ช่วยเรา มันยากจริงด้วย ใช่ เฮ้ยทำไมถอดยากจังเลยเนี่ย ถอดยากจัง ถอดยาก ถอดยากจังถอดยาก ถอดยากคุณอ้ามาช่วยเราหน่อยนะ คุณครูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะว่ายังไงเอ่ยสองคนเป็นไงคะ
คุณครูคะหนูมีอะไรจะถามค่ะ
ว่าไงลูกว่าไงต้นอ้อ
พอดีว่าหนูไปรดน้ำต้นไม้ให้คุณครูแล้ว หนูตัวเปียกหมดเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมตัวเปียกอะลูกครูให้รดต้นไม้ไม่ได้ให้รดตัวซะหน่อย เล่นกัน
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่าแล้วเป็นยังไงคะตัวเปียกแล้วไง
ตัวเปียกแล้วเสื้อผ้าติดตัวหนูค่ะ
เป็นทั้งสองคนเลยป่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอ้าว แล้วทำยังไงต่อพอมันเปียกแล้วทำยังไงต่อหนูก็มาทำอะไร
เปลี่ยนเสื้อผ้า
เปลี่ยนเอาเวลาเปลี่ยนหนูเจอปัญหาอะไรอีกไหม
มันออกยากมากค่ะ
เป็นไงของบีจีล่ะ
มันติดตัวค่ะ
เออแล้วหนูแก้ปัญหายังไงรู้ไหมลูก
ช่วยเพื่อน
หนูช่วยกัน โอเคค่ะ อ่าโอเคค่ะคำถามนี้จะมีคำตอบนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาหนูสองคนไปทำกิจกรรมเพื่อที่จะหาคำตอบว่า เวลาเราตัวเปียกเนี่ยทำไมเสื้อผ้ามันติดตัวแล้วทำให้เรารู้สึกอึดอัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เวลาเราถอดเนี่ยมันถอดยากเหลือเกิน เอ๊ะมันมีพลังอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้พวกเราทำกันในช่วงเวลาว่างเนาะลูกเนาะอ่าหลังเลิกเรียนได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
โอเค เอายิ้มหน่อยจะได้ทำกิจกรรมแล้ว โอเคค่ะ
ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด
เรามาเริ่มการทำกันเลยดีกว่า ขั้นแรกเติมน้ำให้เต็ม พี่จีช่วยประคองให้หน่อยใส่ลูกปิงปอง
ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ
พี่จีประคอง จะมันจะ ตกไหม เย้ ไม่ตก ไม่ตก ลองเขย่าดูสิ ตก ไม่ตก ไม่ตก เย้ ไม่มีน้ำน่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ลองลองทำดูดีไหม ฝั่งนี้เลยไม่มีน้ำพอดี โอเค ไม่ได้ ลองทำดูอ่ะ ไม่ได้แล้วไม่ได้
ตกเลย
ไม่ได้ ลูกปิงปองเป็นไพ่ดีไหมบีจี ได้ เห็นไหม
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักคิดวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักคิดวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
ลองไม่มีน้ำดูนะ ได้
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน
เดียวเลย อุ้ยมันลอยอ่ะ
ทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ
ไม่ทำไม่ทำ
ให้เราจะบอกให้เราเข้าใจ
ไม่หลุด ดูด
ศาสตร์น้อย
ดูด ดูดนะคะ
ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด
เหมือนกันเลย
นักคิดวิทยาศาสตร์
แต่เหมือนแต่เหมือนไพ่
เย้
มาทดลองพลังน้ำกันต่อดีกว่า โอเคโอเคเราทำยังไงล่ะ ก็แค่เติมน้ำและไพ่แล้วก็เหรียญ โอเค เติมน้ำก่อน
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักคิดวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
เรารู้แล้วว่าทำไมถึง เวลา เสื้อผ้าเปียกตัวเราเปียกถอดยากยากเพราะว่ามีแรงดันอากาศแล้วก็แรงตึงผิว
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน
ที่เหมือน
มาแล้วพวกเราไปเราไปลองสนุกทุกวัน
ใช่ใช่ใช่เหมือนที่คุณครูให้เราทำกิจกรรม
ก็อยากรู้เยอะๆต้องการคำตอบ
ทดลอง
ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ
ที่ลูกปิงปองไม่หลุดจาก
บ้านนักคิดวิทยาศาสตร์
ฝาขวด เพราะมีแรงดันอากาศ
ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด
แล้วก็ไพ่ที่ไม่หลุด จากฝาขวด เพราะว่ามีแรงตึงผิว
ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ